9 6 2
ค่ะ
9 6 2
ค่ะ
ให้ไปสองตัวบ่ครับ
ให้เป็นสองชุดสามตัวเอ้ย
972กับ96
ก็เลยบ่ได้จับ2 2662บ่ได้จับให้อีก
เสียดายเนาะ
ในสั่นเลยเนาะ
แต่ว่าสาม
เสียดาย
หก
ตัวนั่นคันมันผู้เขาซื้อเป็นนั่นที่เขาถูกเด้
ถูก
มัน 962เนาะ
กลับไปเนาะ เก้าก็คือหกหกก็คือเก้าเลขนี่
นั่นล่ะผู้ลางคนเขาสิให้
ก็ถึงสามตัวพอดีเนาะผมว่า
ไว้กัน
เป็น 626
ถ้าซองเงิน1 เมษายนที่16ถูก
ท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่กับพ่ออุดม
แต่ว่าปล่อยไปก็สองสามงวดก็เข้าทุกงวดอยู่เด้อ
มาจะได้กับพ่อ
ให้ไปสองสามงวดออก YouTube ก็เข้าทุกงวดเด้
แมน
อืม
ตัวเลขพ่อเขาอยู่ค่ะ
เข้าทุกงวดเนาะพ่อเนาะ
งวดนั้นงวด 03นั่นพ่อให้อันคนทำมาคลิปแรกนั่นพ่อให้สองคู่
พ่อ ครับ
ให้อันเจ็ดให้เจ็ดไอ้ห้ากับ65
ค่ะ ค่ะ พ่อเอาไฟฉายพ่อออกได้บ่เอาของหนูก็ได้มันซองหนามันบ่เห็น
ให้อัน ให้ 75กับ65นั่นบ่ล่ะ
จ้ะ ค่ะ
บัดนี้มาคลิปสองนั่นเจ๊ตังก็มานำ
ค่ะ
พ่อก็เลยให้อัน ให้บนนั่นมันบ่เข้าดอกบนแต่ว่า
ค่ะ
พ่อไปคือการมันเข้าเนาะ แต่ว่า พ่อจับ01 04 03 02
ค่ะ
ว่าเป็นลางแต่ว่ามันออกบนเนาะ
ค่ะพ่อ
แต่ว่าพ่อให้เน้นๆนั่น01กับ04มันออก
ค่ะ
ตัวกันมันออกตัวกันบัดนี้
จ้าพ่อ
03กับ 02 03 02ตัวกันน่ะ
อื มพี่น้อง จ้า
บัดนี้งวดที่ผ่านไปแล้วนี่ พ่อก็ให้อัน อิหยังล่ะ972
972
เออแล้วก็962
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปสองตัวบ่ครับ
ให้เป็นสองชุดสามตัวเอ้ย
972กับ962
เออแล้วก็772แต่พ่อบ่จับให้แต่2772
772 ครับ
ค่ะ
ไอ้34นั่นว่าเป็นล่างก็บ่คิดว่าปานใดดอกแต่ว่าคิดว่าก็มันมา ก็เลยบ่ได้จับ2 2662บ่ได้จับให้อีก
เสียดายเนาะ
ในสั่นเลยเนาะ
แต่ว่าสาม
เสียดาย
หก
ตัวนั่นคันมันผู้เขาซื้อเป็นนั่นที่เขาถูกเด้
ถูก
มัน 962เนาะ
กลับไปเนาะ เก้าก็คือหกหกก็คือเก้าเลขนี่
นั่นล่ะผู้ลางคนเขาสิให้
ก็ถึงสามตัวพอดีเนาะผมว่า
ไว้กัน
เป็น 626
ถ้าซองเงินเขาก็ว่าถูกพู้นแหล้ว
ถูกอีหลี
จ้ะ
แต่
เหรอพ่อ
เอากันบ่ถูกตรงๆเขาก็บ่ว่าถูก
เออเก้าเป็นเลข
ค่ะพ่อ
เออ
หกเนาะ
อ่ะถูกตรงๆจังสิว่าถือเป็นมาจ้ะ
เพราะว่าเราต้องการตรงๆ แม่น
นะคะ คือพ่อบ้าแต่พี่น้องนะคะ ขันบ่ถือเพิ่นก็ว่าบ่ถือนะคะ
นะตอนนี้พ่ออุดมกำลังเตรียม ธูปเทียน
1 2
นะครับผมแล้วก็ดอกไม้นะครับ บูชานะครับ
ตามที่จริงพ่อก็บ่ได้ทำพิธีรีตองอิหยังดอกกับเพิ่น เพราะว่า
ค่ะ
จักแม่นเพิ่นสิชอบแบบใดเนาะเราก็ขอธรรมดาเนาะ
ครับ
เราก็ขอว่า ขอได้โชคได้ชัยนี่ล่ะ ว่า งวดนี้สิให้ตัวใด
ค่ะพ่อ
ให้เห็นให้ขึ้น เท่านั้น
ถ้าให้เห็นแล้วก็ให้คืนตัวเลขพร้อมสิบ่ค่ะ
แม่น
แต่ก่อนเคยโด่งดังแล้วบ่พอ
อืม
โอ้ยผู้ใดก็เอาแต่นำพ่อเด้
แต่ก่อนคือดังคือซาแท้
ครับ
บอกแต่พ่อมาเบิ่งไปเบิ่งแหน่
ค่ะ
<laughs> เพิ่นตาดีบ้านใกล้กันเพิ่นก็จนซาเนาะ
ผู้เคยถือแม่นบ่
ครับ
เออคันบ่แม่นนั่น อันพ่ออุดม บ่ได้ดอกตัวเลขจนเขาว่าเนาะ
แสดงว่าถูกสโลกก็เพิ่นเนี่ยพอเนาะ
แม่นนี่ที่แรกพ่อบ่รู้จักว่ามีพญานาคเด้เจ้าของนาก็บ่รู้
ครับ
ครับ
ตอนนั้นมันยังฝนตกอยู่เนาะ มันหน้าฝน บัดนี้ พอดี พ่อก็เลย ยืนคุยกันอยู่นี่ล่ะ กับเจ้าของนา บัดนี้ผู้เมียเพิ่นฝันบัดนี้ฝันว่าพญานาคอยู่นี่ บัดออกมาเหมือนมาถ่ายเอา เพิ่นยืนอยู่นี่คือบ่เห็นว่าซั่น บัดนี้ พ่อก็เลย ย่างเข้าไปเบิ่ง ไปเห็นเลข29
เขาตรงๆบ่พอ
โอ้ข้างล่าง29ตรงๆเลยแหม
ครับ
โอ้ยางพอยางมาเบิ่งเลยบ่ครับ
เออย่างไปเบิ่งส่องเบิ่งเห็นเลย
ครั้งแรกๆเลยน่ะที่ฝัน
เออ บ่ได้ฝันเด้เห็นจะๆเลยกลางเว็นนี่ล่ะ
โอ้เห็นจะๆเลย
29บาดนี้ ก็พอดี งวดรุ่นมาอีก
ค่ะ
มาเบิ่งอีก39บาด
ตรงๆอีก
2 2หนีแต่ว่าเก้ายังอยู่เก่า
ครับ
3นี่ ขึ้นมาแหม
ครับ
39คันบ่ พอเสียนี่เขาเบิ่งพ.ศ. 61น่ะ
ครับ
พ่อบ่แม่นพ่อเว้าเอาเด้นี่ บาดนี้
ค่ะ
ก็พอดี ได้39 3 3 2หนี3ขึ้นมาแทน มันก็เป็น39แม่นบ่ล่าง บาดนี้ งวดรุ่นมาอีกงวดนั้นพ่อก็ได้ซื้องัวเด้
ครับโอ้จนได้ซื้องัวเนาะครับเนาะ
ซื้องัวเออซื้องัวไป งวดใดงวดแรกก็บ่ได้หลาย
ถือจนได้ซื้องัวแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่น
อืมถือจนได้ซื้องัวนะพี่น้อง
มางวด ที่สองล่ะงวด39พ่อมั่นใจเด้อบาดนี้พ่อซื้อ
ค่ะ อื
500 500เลย
ม
ครับ
ตอนนั้น บาดนี้พ่อก็ถือ ก็ได้ซื้องัวอยู่
ได้ซื้องัวเพิ่มอีก
งัว30,000เพราะว่า
โอ้
มันถูกกัน
ได้งัวงามเลยเนาะ
คือหมานแท้
30,000
หมาน
ครับเนาะ
กว่าเนาะ
หมานเนาะค่ะเนาะ
เออบาดนี้ งวดที่สามบัด
ครับ
สามหนีแต่ว่าหามาบัด
มาแท่นสาม
ค่ะ
มาแทน39ยังคือเก่า
ครับออกหยังบัดนี้พอ
มันออก559พ่อซื้อสองตัวพ่อบ่
ห้าห้าเก้าห้าเก้าตรงอีกสองตัวอีก
เออ 59อีกพ่อแฮงซื้อหลายบัดนี้
ครับ
ค่ะ
ซื้อ700งวดนี้
โอ้
มันเป็นบนบัดนี้พ่อก็ซื้อลอตเตอรี่หลายอยู่
ค่ะ
มันบ่ถูกเนาะบนเนาะกันบ่
อ
ครับ
ถูกหกตัวก็ได้
ืม
แต่ว่าถือเผื่อว่าเพิ่นให้นะพอเนาะ
เออ
ถ้าเอาเป็นกระโศกมาเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นให้ คัก มันต่อไปก็หลายงวดเด้งวดมันออก26
ค่ะ
2หยังไปพุ่นแหม
ครับ แสดงว่าคือ
ถือเบิดปีปีนั้น
เบิดปีเลย
แต่ว่าหากห่างแน่ห่างจาก
ถูกเบิดปี
ครับ
กันช่วงนั้นเด้
ก็มีช่วงได้ช่วงบ่ได้แมันบ่จ้าเพิ่นก็บ่ให้ซุงวดแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นพ่อ อัน มันบ่คือเฮาฝันนี่ล่ะเฮาก็ฝันงวดฝันงวดบ่ฝันคือกัน
ค่ะ
เลขมันโอ้ยฉันบอกถือทุกงวดทุกงวดมันก็ บ่ว่าแล้วเนาะพ่อ
บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วครับเนาะ
บอกถึกซุงวดซุงวดก็
<laughs> ก็สิชวน
บ่ได้นั่นยากเลย
บ่ได้เฮ็ดงาน
พี่
เนาะพ่อ
แล้วเนาะ
ชวนน้องซื้อเอา
แม่น
โลดแล้วมันก็
ถ้าเอางวดแล้วว่าเขา
เออมันก็มีงวด
ค่ะ
ผิดงวดถูกล่ะเลขอะ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากในปีนั้นถูกหลายกว่าผิด
เออแต่ทราบปีนี้พ่อว่าพ่อ มันเว้ามามันถูกมาหมดเด้
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่งวด 61งวด61มามันบัดงวดที่สอง
อืม
ครับ
มาถ่ายทำเนาะ
56ครับ56งวดติดเนาะส่วนนั้นเนาะ
งวดมาถ่ายทำงวดที่สองมันออก 09พ่อ
ครับ
ค่ะ
ก็ให้กับบุญทำให้บุญทำแต่ว่าลางเนาะ
มันขึ้นบนเนาะครับเนาะ ครับ
มัน
ไปขึ้นบน
ว่าบนมันออกลาง
ครับ
09
ค่ะพ่อ
ก็ตรงๆมี09ตัวเดียวเนี่ย
แม่นครับแม่นๆผมจำได้อยู่ครับให้
ไอ้น่ะ
อืม
09
วันนี้พ่อก็บอกว่า ฝันเห็นรถน่ะทะเบียนใหม่น่ะมัน1990เนาะ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้มาตีเอาแต่0990แต่ว่าทะเบียนเก่าน่ะมันก็ถือคือกัน
ค่ะ
ทะเบียนเก่าก็1663 63มัน ขึ้นบนบัดนี้
อืม
คันแม่นเขียนทั้ง63ทั้ง09ติถือทั้งบนทั้งล่างหมด
ค่ะ งวดนี้เด้พ่อ
งวดนี้ พ่อ เพิ่นว่า ถ้ากันนี้เนาะ
ถือมาหลายงวดแล้วงวดนี้อั่นสิได้ตัวเลขจังใดเนาะฮะ
4 496
496
496
เลขหยังพ่อ
496
496นี่
คือ
ใจ หมุนเด้
ฮะ
ให้หมุน
ให้หมุน
เพราะว่าพ่อบ่มั่นใจว่ามันสิมา
496
แม่นอยู่ในนั้นล่ะในสามตัวน่ะ
เป็น 49 49 46 69สิบ่
สี่
หมุนไปกลับบนล่างสิบ่ค่ะ
แม่น
โอ้
496
ที่มาจะไดค่ะพ่อเลขตัวนี้
เลขตัวนี้ มันก็ อยู่ในความฝันแน่
พ่อฝันบ่จ้ะ
ฝันแน่แล้วก็ มันก็กับสูตรมานำกันแน่นะ
โอ้ย ถามความฝันพ่อสะก่อนแสดงว่ามาจาก
คือ คืองวดวังหนึ่ง
496เนาะ
คืองวดวังหนึ่งก็กับสูตรกับฝันอยู่เด้ พ่อก็ฝันเห็นถ้าฝันว่าได้เลี้ยงหมูหลายๆเนี่ย
ค่ะ
มันคล้ายๆกับว่าเลขมันสิถูกเกือบถูกสามตัวเห็นบ่
อืม ค่ะ
962เนาะบุญธรรม
ครับ
อื
หก
นั่นล่ะ
ม
หกกับซ้ำเก้าเก้ากับซ้ำหก
ไม่ถ้าแม่นกลับลงมามันก็ถือแล้วเนาะ
นั่นล่ะ พ่อก็ให้ สามตัวนี่พูดว่าคือเลี้ยงหมูน่ะคือเลี้ยงหมูคันขังไว้หลายๆซั่น
พ่อให้ตัวใดก็
มันสิมาเป็นสามตัว
พ่อให้ตัวใดก็ย้ำให้ FC ฟังเบิ่งเลย
พ่อให้ไป 972
972
แล้วก็จับคู่ให้ 2772บาดนี้มาให้อีกจุดหนึ่ง962
ค่ะ โอ้คัน FC ตามตัวเลขพ่อนี่
บาดนี้บ่ได้จับให้
เขาบ่ได้ปีนลงมาเนาะ
บ่ได้จับให้สองตัว
บ่ได้จับสองตัว
ถ้าจับมันก็บ่จับหลายมันก็จับ26 621แต่ว่าบาดนี้ชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งนั่น772เพราะว่าพ่อมั่นใจว่าเลขมันสิมาเลขสิมาบ่หาบกัน
ค่ะ อืม
บ่หาบกาย
หาม
โตดโอ้บ่หาบกันเบิ้นหน้า
ครับ
ก็คืองวดนี้นั่นพ่อมั่นใจสามตัวนี้พ่อย้ำตัวเลขไม่ก็รู้
มันเถอะ พ่อ
เมื่อกี้ไหม
งวดนี้พ่อว่า เดี๋ยว
สี่
496เนาะ เออนี่ล่ะ
496บ่ค่ะ
เออแต่ว่า
เป็นเลขฝันบ่พ่อ
มันเป็นเลขฝันนั่นล่ะฝันกับฝันเกี่ยวกับมัน ที่ว่ามีหยังมา ได้หลายๆนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่มันบ่ได้ฝันเป็นนั่นอันนี้คือเจ้าของวด
อืม
มันสิฝันว่าได้ของได้หยังหยังเกี่ยวกับโรงสีหนึ่ง
ค่ะ
กับอีกหนึ่งถ้าฝันว่า เห็นโรงสีโรงหยังนี่ พอฝันเกี่ยวกับโรงสีโรงนี่มันนี่มาเป็นสีเก่าเด้เก่าสีเด้
อืม
นั่นแหละแต่ว่าเอา
เกี่ยวบ่งวดนี้พ่อ
แต่ว่าพ่อ ช้าพ่อนี่ พ่อมักเด่นสีเลยเด้เลข
งวดนี้
งวดนี้
เด่น4ก็เป็น496นะคะ
นั่นแหละ
อันนี้เป็นเลขชอบแล้วก็ตรงกับเลขฝันพร้อม
แม่น
นะคะ สรุปแล้วก็คือจะเป็น496นะคะท่านผู้ชม
คืออยากพ่อก็จะให้ FC